เป็นของยอดเยี่ยมกว่าทุกสิ่งในโลกในบาดีีสิสนาธรรมโมโลเกอนุตตโรธรรม,มะนี่เป็นเยี่ยมเป็นของเยี่ยมที่สุดในโลกไม่ว่าจะโลกมนุษย์เทวโลกพรหม,มโลกอรูปภพม์ตลอดจนถึงโลกุตระโลกธรรม,มะนี่เป็นของเยี่ยม แต่ผู้ทีีนับถือพระพุทธศาสนาเรารู้จักหรือไม่ว่าเยี่ยมยังไงบรรดาพวกเราก็เกิดขึ้นมาในโลกก็อยากจะให้มีของของยิ่งของเยี่ยมแทรกสิงอยู่ในกายจิตใจของเราอันนั้นต้องขึ้นอยู่กับการประพฤติธปฏิบัติเพือการกระทำอย่างพวกเราที่กระทำกันอยู่ระยะนี้ มีการทำบุญสนทานใครไข่อะไรก็อุตส่าม์ไปไปมามากอย่างนั้นเนละยเสียค่ารถค่าเรือไม่รู้เท่าไเสียไปลมเวลาไม่รู้เท่าไร,ไาไร,าไรแต่ก็อุตส่าห์มามากระเด็ดทำบุญสนทานได้รู้ได้เห็นสิ่งนู่นสิ่งนี้บางทีก็เกิดสกายเรือใสก็เป็นการฝึกหัดการเสียสละเอาเวลาส่วนที่จะเป็น ไปทำประโยชน์ส่วนตัวเอาบำเอามากระทําในด้านพุทธศาสนาก็เรียกว่าเป็นทำจิตใจให้คล่วงเพื่อสะ,สะแสวงหาสิ่งที่ดียิ่งกว่าของโลกกันนี้ให้เ้ามาอยู่ในตัวของเราไม่แค่การปฏิบัติธรรมเอาอะไร,รมาปฏิบัติก็เอากายเรานี่เอาวาจาเรานี่เอาจิตใจ ของคนเรามันมีสามอย่างเลยถ้ามีคิดใจก็มีกายมีวาจากายก็หมายถึงการกราบการไหวการไปการมาทุกอย่างไปสำบสุญสนทานไปฟังเทศฟังธรรมไปกราบไปไหวในสถานที่สำคัญสำคัญในทางพุทธศาสนาอันนี้ก็ได้ประโยชน์ด้วยกาย หรือในบุญกุศลด้วยกายคือการกระทำวา,าจาก็ได้กล่าวคำสรรเสริญคุณพระพุทธธรรมพระสงค์อย่างเราว่า้พระสวนมนต์ได้มากได้น้อยอะไรไม่สำคัญอันนี้ก็ได้จากวาจาส่วนได้ทั้งกายทั้งวาจาแล้วจะเข้าไปทำให้จิตใจเกิดความสงบระงับเกิดความสุขเกิดขึ้นในด้านจิตใจของเรา เมื่อกิจใจเรารู้จากการเสียสละรู้จากการทำบุญสนทานรู้จกกา,ากาการกราบก,การไหว้การเคารพนอบมีคารวะธทมแล้วกิจใจก็ค่อยดีขึ้นการดิจฉาอาฆาตพยาบาทจองเวรกันการนาราละตอเปรียบก,กันการชกทิ้งวิ่งเล่าพ้นดสะดมกันก็จะเบาลงจะไม่เป็นปัญหาแก่บรรดาชา <c oughs> ไปอยย่ร่วมกันมากๆจะไม่เกิดปัญหาอะไร เดือดร้อนวุ่นวายกับบรรดาพวกเจ้าหน้าที่เขาจิตใจเราเป็นศีลเป็นธรรมบ้างแล้วท่านแรกท่านก็ให้ถือศีลห้าอาณาอาชินากาเมมุสาสุราห้าข้อเท่านั้นหละไม่มากถ้าเรารักษาห้าข้อนี่เป็นสิกขาบทท่านเรียกว่าศีลศีลห้า นันดาคารวาตญาโยมเราจะมีสินห้าประจำเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนก็สบายไม่นมีภัยไม่มีเวร <c oughs> ถ้ารักษาไม่ได้ก็เกิดยุ่งเหยิงขึ้นเลยจะร่อนรุดวายกันไปอยู่ในกลุ่มไหนที่ไหนก็ตามแต่โลกที่เขาเป็นกันยูระยะนี้ก็เนื่องจากสินห้าไม่มีประจำตัวของบุคคลทุกคน ไปเกิดฆ่ากันอิจฉาสาร้อนกันแล้วก็ดื่มสุรายาเมาเข้ากินเฮรโรอีนนักเข้าก็สารละเหยอละหายอะไรหล,หลายหลายอย่างแล้วก็เสียสติสตังไปเลยเดือดร้อนลุนวายยุ่งเหย,งยิงแก่บรรดาผูป้กปกครองถ้าเรารักษาเส้นห้าอาย,าย,อยุที่ไหนก็สบาย นา่ณาท่านให้มีเมตตาสงสารไม่ให้อิจฉาตาร,ร้อนซึ่งกันและกันในบรรดามนุษย์ตลอดถึงสัตว์ที่มีคุณสัตว์ตัวใหญ่ตัวเล็กงคนาแต่งแต่ละตัวเนี่ยเขาเกิดขึ้นมากับต้องการความสุขความเจริญถ้าเราพยายามมีเมตตาสงสารไม,ไม่ไปสำร้ายเขาให้เขาอยู่ตาม หน้าที่ของเขาแล้วเราก็อยู่ตามหน้าที่ของเราแล้วก็สบายนี่พูดยอ่อยย่อให้ฟังต,ตัวอาชินาคือไปรักฉพตีเชิงวิ่งราวของเขาเนี่ยถ้าเราไม่ไปทำมันก็มาผิดกฎหมายบ้านเมืองอยู่ด้วยกันก็สบายไ้ออกไปใช้กันจะอยู่มีคนเฝ้าหรือไม่เฝ้าอะไรก็รู้ใจกันแล้วก็อยู่สบายต่างคนต่างรักษาศีล มันไม่กล้าไปร่วงข้อกฎของท่านที่ที่ตั้งไว้ถึงแม,ม้ว่าจะอยากได้่าไรก็ทำหรือเราไม่มีอาจ้องการเขาก็ส้องมาเขาขอเขาก็ยังได้ <c oughs> เรื่องการขอนี่เคยไปเห็นที่อินเดียเขาไม่ไม่ค่อยทำอะไรแบบชกทิ้งวิ่งราวพลสลมไม่ค่อยมีมีแต่ขอชาเดียว ถึงแม้ว่าไม่มีเงินไม่มีทองก็ไปขอเดียวเอาเป็นอาชีพยอยู่ตามพุทบาทถนนบาทรงราชยางนอนอยู่ที่นั่นแหละมีคนเดินผ่านก็ขออยู่งั้นแหละบางทีก็เดินตามไปเป็นโลสองโลไม่ให้ก็ขออยู่งั่นให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอาไม่ทำร้ายใครบางทีไปขอเป็นหมู่เป็นคณะสี่ร้อยห้าร้อยก็มี กำแพงของสูงสูงกับปีนเข้าไปนั่นเขาเรียกว่าเป็นสังฆราชของาศาสนาอะไราศาสนาฮินดูเขาไปขอขอก็ได้ให้เขาเลยแต่เขาไม่ได้พ่นไม่ได้จี้ไม่ได้ทำร้ายใครขอเฉยๆให้เขาไม่ให้ก็ไม่เอาใช้ดายังไงก็ทั้งอันนี้ก็แสดงว่าเขายังมีธรรมะส่วนหนึ่ง ไม่มีอิจฉาอาฆาตใครให้สไลก็เอาไปอยงนั่นแหละขออยงนั้นตลอดตลอดชีวิตเลยบางคนอาอยุสูงสักเท่าไหร่เดินไม่ได้ก็ขออยงนั้นแหละไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่หรอกอยู่ตามพื้นบาทถนนนอนอยู่ที่นั่นขอได้ก็เลยกินขอไม่ได้ก็ไม่ได้กินเลยอันนี้เขาเขาก็ยังดีอย่างเ่ย แต่ทางเราไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นขอไม่ได้ก็แย่งเอาชิงเอาชิงไม่ได้ก็มีมาแย่งเอาบางทีก็ทำลายเขาค่ายค่าชาวเอาของเนี่ยจะมีปัญหายุ่งเหยิงอยู่ในโรงในศาลในเรียนจงเรียนจำในสิ่งไเยอะแยะแทางนน้นไม่เคยมีหรอกเขาไม่จะขอทายเดียว แต่ว่าการเสียสละไม่มีไม่จะขอถ้าต้องการจะให้มาวัดต้องต้องต้องมีของแจกอย่างวัดที่พุทธคยานี่ยต้องหาของมามาล่อถ้าใครมาวัดได้ของโนนของน,นี้ก็ลังไหลมาละทีมาแล้วก็ให้กราบให้ไหว้ให้ไหว้พระสวดมนต์ได้อะไรก็ให้ว่าไป ในด้แค่นี้ก็ยังดีแต่เขาหาขอตลอดเวลาพอเดินได้ไปได้ขนาดอาย 8, 9, 10, ุแปดเก้าปีสิปีเลยขอตลอดเลยพ่อแม่ก็ขอใครๆก็ขอกันหมดไปขอที่โน่นที่นี่ทำเรื่องัเห็นพระเห็นสงก็วิ่งตามแหละขออยู่งั้นแหละนู่นใรคนนี้เขามีมีหน้าที่ขออย่างเดียวตังีไปเป็นหมูและวห้าร้อยหกร้อยกวมี แต่เขาไม่ได้พ้นในชีพเครนี่ก็ยังดีเขารักษาอาชินาเนี่ยว้ไม่ได้อย่างดีเลยพวกแล้วมาก็พวกแขกนะกกินดียแ,แต่บ้านเรามันจะได้ไหมแบบนั้นจะมีธรรมะไม่อิชาอาขาตเขาตัวเองก็ไม่มีอะไร <c oughs> ไว้ติดจีนติด,ตด,ตดมือแล้ววิ่งหาแต่คนอื่นเขาอยู่นั่นนี่ก็แสดงว่าเขาดี หรีอบางคนเขาเห็นได้เงินได้ทองนี่ได้สินของสิ่ตอ่าอยู่ที่นนทนที่นี่แ็บได้ก็ไม่เอาประกาศหาเจ้าของส่งให้เขาอย่างนี้ก็สินตัวอาชินานี่ก็มีประจำแต่ว่าสินตัวที่สาคัญอีกสินหนึ่งตัวหนึ่งตัวการเมรเนี่ยสำคัญที่สุด พราะว่าตลอดหมดทั้งกายทั้งใจอะไรก็ต้องอยู่กับตัวความเองใชมะแต่ในนี้ก็รู้สึกระบ,บ,บาดกันใดญ่โตเกือบทั่วโลกแลไม่ใช่เฉพาะจัเมืองไทยมีโรคแค่ที้หนึ่งเกิดขึ้นทำลายชีวิตหาย,ยาก,ก็ไม่มีเขาเรียกว่าโรคอีโรคเอออะไรก็เพรื่องจากคนมันรุ่งเหืองกันมากไม่เรียกคนหนุ่มคนแก่นักๆเข้าเดง พอเป็นลูกเป็นร่างก,ก็ยุ่งเหยงกันเละหาอยู่หากินลําบากก็ต้องหาขายของที่มีอยู่ในตัวเลยไปตามด้วยพระพุทธองค์ทรงรู้จักมาแส่นานแตจะได้บัญญัติไว้สั่งสอนพันเปียบสามพันปีแล้วแต่สิ่งเล่านี้มัน,มนผ,ผิดสินธรรมถึงไมมว่าไม่ผิดกฎหมายก็ผิดสินธรรม แต่เรามีความคิดมีร่างกายคิดใจสามารถจะจะทำมาหากินได้มีอาชีพได้ตกลงก็เลยไปอย่างนั้นแหละมีรามันดาเ็มาได้สอนจะไปตามเรื่องตัวเองอย่างไปแน่นอดู่ต่างประเท็เพราะว่าอยู่ญี่ปุ่นเยอะแยะเพราะว่านั้นประเทศไหนก็ยังมีไปเปิดเป็นโลกแซกซ้อมเขาไม่รู้ว่ากี่โลกไอ้ส่วนพระพุทธองค์ท่านอ่า พระองค์รู้เรื่องแล้วรองห้ามท่องห้ามไว้แต่สักตนานหลายพันปีมาแล้วมูสานี่ก็คือความไม่เสื่อสัสรย์สกปรตอันนี้มันก็ผิดกันอยู่แล้วผิดทั้งกฎหมายพิดทั้งศีิธรรมเลยส่วนชุลไอของมึนเมาสางสังยาพิษต่างๆนี่พระพุทธองค์ก็ห้ามไว้แต่หลายพันปีมาแล้วแตค่คนก็ยังไม่เชื่อทำกันอยู่นั่นแหละ อันนี้เราจะไปตำนิตีโทษใครยชนี้จแต่ทำนีพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธองค์ก็ห้ามไปแล้วแต่เราทำเองความกินกันน่า,นาจะทำนิตัวเองเพรของพันนี้มันเป็นมิสิตอยู่กับตัวของเราเองทั้งนะั้นถ้าเราไม่ดื่มไม่กินไม่ใช่มันก็ไม่เป็นอะไรแล้วก็อยู่เฉยๆถ้ามาแทรก็เราก็เดือร้อนวุ่นวายขึ้นแหะ ต่แล้วบางทีก็ไปจำหนีของพันนั่นห่ะยาพิษยาเบื่อยาเมาอย่างนั้นอย่างนี้ยามันก็ไม่เป็นอะไรหรอกเอามาไว้เอามาถือ้ตอนทับอยู่มันก็ไม่ไม่เมาไม่มึนหรอกยางเรลาอยู่ในขวดเอามาถือไว้ตลอดวันตลอดเวลามันก็ไม่เมาถ้าเราไม่ดื่มมันความเก่งมันก็คงจะจํำหิีตัวเองแหลเยของพันนั่นเขามันมีไปตามธรรมชาติของเขา มันกัรสชาติก็เป็นแบบนั้นเราต้องการเราไปดื่มไปกินเขามันก็เป็นไปเรื่องของมันคล้ายๆครับของอย่างอื่นที่เราใช้กันอยู่อย่างนี้หละก็แล้วก็รสชาติเองาเขามันมีประจําอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติอย่างเกลือมันก็เค็มคล้ายๆไปดื่มไปกินมันก็เค็มแหละอย่างพริกอย่างนี้มันก็มีเผ็ดอย่างมะระเผ็ดมันขมเราไปกินเข้ามันก็ขมอยู่งั้น แต่เราจะไปไปาำดีเขาก็ไม่ล่ะการทำดีตัวของเราของอย่างอื่นก็เหมือนกันดังนั้นในสินห้าเนี่ยท่านจัดว่าปเป็นมนุษยธรรมนะใครมีสินห้าประจําเรียกว่าเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แบบใครขาดสินห้าก็เรียกว่ายังขาดตกบกพร่องเป็นมนุษย์ยังไม่เต็มที่ ตามธรรมดามนุษย์เนี่ยต้องมีศีลห้าประจําจนเป็นนิจศีลเป็นศีลประจําตลอดชีวิตสำหรับผู้ที่จะประพุติปฏิบิติศีลรมขึ้นไปขั้นสูงก็ต้องมีศีลห้าก่อนถ้าไม่มีศีลห้าจะไปนั่งสมาธิภาวนานั่งตลอดวันตลอดคืนก็ไม่ได้เรื่องเพราะเรายังเป็นมนุษย์ยังไม่สมบูรณ์ธรรมะของพระพุทธองค์เป็นของละเอียด ละเอียดนิ่มนวลถ้าร่างกายเนี่ยยังไม่ละเอียดพอธรรมะก็เกิดขึ้นไม่ได้แต่ข้ายกบพื้นที่ของเราทำให้ปรับรุงควนดินในเรียบร้อยเราจะเอาข้าวหรือเอาพลหมากลากไม้เพื่อพันธะยาหานต่างๆไปปลูกไปฝังมันก็ไม่ไม่อยากขึ้นถึงขึ้นก็ไม่ดีทำควนดินทำดินในดีใช่ปะไปปลูกอะไรมันก็ขึ้นได้ นี่ฉันใดก็ดีถ้าพื้นฐานของเราคือมนุษย์จะไม่สมบูรณ์แล้วจะทำมากขั้นละเอียดมาแช่กระรอยไม่ได้ท่านเดว่ายังเป็นราภประัตว์อยู่สถานที่ยังไม่สมควรแอ้ค้ายกับเราเอาข้าวที่จะทำเป็นเป็นก้าอไปหวานจะหินไม่มักก็เกิดขึ้นไม่ได้ หรือไปวานใจป่าไม้รบๆมันก็ขึ้นไปได้ยังไม่ปรับที่มันใช่ก่อนร่างกายของเราเนี่ยเป็นที่รองรับธรรมะขั้นต่ำเริ่มนจะขั้นต่ำขั้นกลางขั้นสูงจะไปถึงถึงขั้นละเอียดขั้นบริสุทธิ์ถ้าร่างกายไม่ละเอียดยังไม่เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แล้วจะขยับขึ้นไปสู่ขั้นเทวดา หรือเป็นจัลยาลนชนที่เป็นคนที่สวยที่งามงามทั้งการ,ระพฤติบัติอันนั้นก็ปเป็นไปไม่ได้ต้องมีพื้นฐานใช่ก่อนดะน,นั้นทำมาขั้นสูงย,ยิ่งไปไกลการฝึกัดสมาธิภาวานาก็ยิ่งอยู่ไกล,ล้ลยเพราะร่างกายสิ้นห้าเรายังไม่บริสุทธิ์สินห้าในไม่บริสุทธิ์จนแแค่ขั้นธรรมดามนุษย์เรานะสินห้าจะจะเป็นของสิ้น ที่เป็นสินห้าที่บริสุทธิ์เจนที่ต้องถึงพันนา,นาคามีมันรักษาสินห้าตลอดชีวิตเลยล้วจะไปฆ่าก็ยอมให้ฆ่าแต่คันนี้ยังสินสินห้ายังถอย,ถอยหน้าถอยหลังอยู่แต่โดยมากคนเรามันกําลังฝึกขัดรักษาสินแล้วยังไม่ได้เป็นสินฝึกขัดจะเป็นทหารก็เหลือใช้หันขวาหันยังไม่ได้เลยยังไม่สู้ แล้วก็ถูกค้อนขเขาแหละตอนทั้วันนี้พึกหัดรักษาศีลกำลังพึกหัดโดยยังไม่เป็นศีลถ้าเป็นศีลมไม่ได้พึกหัดแล้วเป็นศีลบริบูรณ์สมบูรณ์อยู่ในใน,ในตัวแล้วธรรมะท่านละเอียดมันก็ค่อยเกิดขึ้นมีขึ้นเริ่มไปตั้งแต่สติ <c oughs> คือความะระลึกู้พอ,อมีสติแล้วก็มีศีล สินห้าสินแปดสินสิบนี้หมดเพราะว่าสินลักษณะอาการของมันนะสิเป็นสิขาบทเป็นข้อห้ามแต่ค้ายกับกฎหมายแต่ไม่ใช่ตัวสินตัวสินก็คือกิจใจของเราีิสิ่งล่านั้นเป็นข้อห้ามไม่ใช่กิจใจไปร่วมในข้อห้ามเหล่านั้นก็เยกว่าสินขาดแหละสินเศร้าหมองเนี่ยพอสินเศร้าหมองใจนั่นแหละเศร้าหมองไม่ได้อะไรอ หากพุทธคับจิตใจให้อยู่ในความสงบได้มากใจก็ยิ่งจิตใจยิ่งบริสุทธิพุทธของยิ่งขาวสะอาดเราส่งไปจากพื้นฐานคือศีลห้าอย่างที่กล่าวแล้วสำหรับพระพุทธองค์เคยเด้่ประพฤติปฏิบัติเริ่มมาจากที่นี่เละมัในใจะขั้นต่ําไปตลอดึงขั้นสูง <c oughs> พอมีศีลสมาธิปัญญาแล้วไอ้นี่มันเป็นเครื่องมือในการสืบค้นขั้วถึงธรรมะขั้นละเรอยู่ ให้เกิดขึ้นเริ่มจะแต่ฌานยานมรรคผลไม่พันนี่เป็นเครื่องมือนะถ้าเรามีสติคือมีศีลแล้วก็มีสมาธิพอสมควรแล้วปัญญาก็เกิดขึ้นพอรู้เรื่องแล้วนี่แหละเป็นเครื่องเป็นเครื่องมือสี่จะไปนค้นข้วธรรมะเลิยถ้าของเรานี้ไม่มีเราคนไม่ได้หรอก ฉันเห็นพิธีการกระทําเดินโยมนั่นสมาธิภาวนาทำบุญสุนทานก็เกิดขึ้นไม่ได้ต้องอาศัยคารเสียสละของสิ่ไม่ดีออกหมดเะก่อนจิตใจจึงจะบริสุทธิ์คล้ายๆกับเสื้อผ้าซึ่งมันสกปรกโสมมไปทูงน่นทูงนี่เราจะย่อมให้ให้ได้สีแบบน้นแบบนี้แล้วต้องซักพอกให้สีสีเหล่านี้มันออกหมดซะก่อน มันก็ย่อมันจะเกิดติดดีจะต้องการสีขาวสีดําสีแดงสีเขียวสีอะไรก,ก,ก็ก็ว่าไปได้ง่ายต้องซักกอรอบให้เรียบร้อยซะ่ก่อนฉันในกดก็ดีร่างกายเรามสม,มัยสมบูรณ์เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แล้วเราทำมากขั้นละเอียดมาใส่มม่ก็ยังว่ามีคนเราเหมือนกันมานนะซักพอกกิตใจของเราหน่ธรรมากทั้งหลายแหละ ในพระในคาสั่งสอนของพระพุทธองค์ถึงแปดหมื่นสี่พันมาสักพัก็มาพอกคิดใจตตวเนี่ยเป็นค่าก็เป็นสบู่เป็นสบู่เป็นแฟบมาซักพอกคิดใจในหายขาวบริสุทธิ์สิ่งไหนสิน่งหดดีพระพุทธองค์ทรงห้ามไปเมื่ออย่างสินห้าสินแปดสามชิกบทต่างๆสินสิบสินพีษุนีก็จะสา 3, มร้อยสิบเอ็ดมาไปร่วมสิ่งเหล่านี้คิดใจจะแะย่สาห คุณจะบริสุทธิ์จิตใจก็สมควรดยจะจะได้รับธรรมะอะไรอยถ้าของเรานี่ไม่หมดประจากษ์จิตใจเรารับธรรมะไม่ได้ท่านเรียกตามภาษาธรรมะาอายังเป็นนาภ,าภาัสสตยังตกอยู่ในยังไม่เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์รับธรรมะขัะ้นละเอียดไม่ได้ั้นคนเราต้องมาสังเกตดูตัวเองว่าเรามันบริสุทธิ์แค่ไหนขนาดไหน ในระยะสิธ์จะฝึกหัดธรรมะให้เกิดความบริสุทธิ์ยกตัวอย่างนั่นสมาธิภาวนานเราสังเป็นคน <c oughs> <c oughs> มีเมตตาปานีสงสารแก่บรรดาสัตว์ทั้งหลายมันี่มีชีวิตเราจนถึงสัตว์ใหญ่ๆยุถ่ถึงตัวของเราซึ่งมนุษย์มาเสมอกันน <c oughs> ี่นีเมตตาสงสารนล็เราก็จะเป็นคนไม่เอารัดเราเพียบไม่เอาของของคนอื่น จึหามาได้ด้วยอำนาจความต้องก,การโดยไม่ถูกต้องครับสิ้นทมไม่เอาหมดเรื่องการเมี่ยเราก็ซื้อไปตามเหตุหลักครับโลกไม่ร่วงเกินสิทธิของเขามือซสายกับพวสู้ส,สู้ส,สัตว์สัตวนิไม่กงไปกงมาไม่มีกระเทศเรียนเรื่องของเงินของเมากับดละออกหมดแค่นี้เราก็ยังมีทางทจะจะเพะิ่ิภาษีมดได้ นี่แหละแนะนามาก็เปน็นแนวทางเอาละอนพอดีแล้ว